กินข้าวกับอะไร สัญญาของฉันแย่มากฉันจะดูถ้าโอเค เด็กกำลังโตใช่ครับ อืม How are you? I'm fine. I'm so tired today. What are you doing? Eating yogurt. วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันอังคารใช่ไหม เดี๋ยวมะรืนนี้เราก็จะได้ดู อี พี หกกันแล้ว What did you do today? <clears throat> I'm playing guitar, make a um guitar cover. Mm, Better Up from Baby Monster with drum cover collab collaboration. Yeah. สวัสดีครับ เมื่อคืนวันนี้มากินโยเกิร์ตโชว์นะครับ ก่อนไปอาบน้ำเพราะว่าร้อนมากเลย อืม วันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยครับเหนื่อยออกกำลังกาย อืม มันอร่อยไหมอร่อยมากครับ ชอบกินโยเกิร์ตเวลาออกกำลังกายเสร็จมากครับ วันนี้นอนกี่โมงครับน่าจะ ดึกเลย ช่วงนี้แบบปิดเทอมแล้วก็นอนดึกมากครับยอมรับเลย ตีสองตีสามอ่ะ ง่ำง่ำ ทำท่าน่ารักได้ไหม 哇，很热！我现在十五分钟，我要去洗澡了，因为我在运动回来。เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก เร็วๆนี้แน่นอนครับ อืม ไม่นานเกินรอครับ Cambodia fan Hello Cambodia fans. What are you eating? Eating yogurt, but I can't show brand. สวัสดีจากประเทศไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ โอเคตอนนี้เหลือสิบนาทีแล้วนี่ผมตั้งเวลาแบบ ไปมากเออ เราต้องไปอาบน้ำนะ โยเกิร์ตรสอะไร coconut coconut รสมะพร้าวนะครับ เป็นรสโปรดชอบกินมาก แต่จริงๆรสก็ได้หมด Hi Cambodia. <laughs> Any spoiler? Um, we have a party. Um, we have a seven minute game. Yeah, that is a spoiler for episode six. Hello from Chile. Hello. Sing us a song. <clears throat> I'm sorry ก็ ง้อคนไม่เป็น <laughs> ง้อใครก็ไม่ค่อยเก่ง รักจึงหยอกเล่นนิ่งนองนิ่งนองแน่เพลงใหม่นะครับ เต้นไม่หยุดเลย ยังไงนะ แต่แต่ แต่ว่ารัก only you เพราะเธอน่ะคือเนื้อคู่ จึงง้อเธอให้ดูหนึ่งสองหนึ่งสองสามน้อยนิดหน่อยอ่าวันนี้ <laughs> อุ้ยร้องเพอเกินอดีตจริงป่ะครับ อย่าแซวนะเขินอ่ะ Ti amo Chris Ti amo Chris น่ารักมากสวัสดีครับพี่ชีวินเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเข้าไปทำคอนเทนต์ด้วยแล้วครับเพราะว่า อยู่บ้านเปื่อย <laughs> คิดถึงพี่ๆทุกคนแล้ว ผมเคลือบทองมากก็เกิน <laughs> เขินนะ ขนมข้างหน้าคือไหน <laughs> มันไม่ใช่ขนมครับมันคืออาหารสำหรับ หลังออกกำลังกาย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ออกหนักก็เลยกินแค่โยเกิร์ตครับเป็นเหมือน เอ่อ นั่นแหละครับหลังออกกำลังกาย ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับไม่อ้วน แต่ว่าถ้าออกหนักๆก็จะกินเป็นเวย์โปรตีนครับ กินถุงนี้เลย ไม่โชว์แบรนด์นะครับ ตื่นเต้นนะอยากดู อี พี หกแหละ <laughs> ทุกคนสังเกต ตัวอย่างตอนที่หกแล้วใช่ไหมครับว่าเห็นผมใส่ชุดอะไร หุ้ย <laughs> ตัวอะไรวิ่ง กัปตันจะเป็นไงนะ อี พี หน้า เป็นไททันครับ <laughs> บอกคำนี้ว่าเป็นไททันดูจากชุด น่าจะ โอ้โห รู้สึกว่าตอนหน้ากัปตันต้องโดนล้อแน่เลย <laughs> เพราะว่าผมก็ได้แคปตัวเองเหมือนกัน แบบอืมนั่นแหละไอ้หนุ่มไททัน <laughs> ไททันกัปตันนะครับก็เจอกันในทวิตนะครับ ไททันหล่อเกินไททันหล่อได้ด้วยครับ นี่คือสามีคุณอยู่ไหน เอ่อทานโทษนะครับผมไม่มีสามีนะครับ You have deep voice. Yeah, I have deep voice. Hello guys. ติดตลกแล้วแหละ อี พี เจ็ดชุดไล่ต่ออืม เป็นชุดอะไรเดียวครับอยากอยากเห็นผมใส่ชุดอะไร รอดูไททัน <laughs> แฮชแท็กรอดูแฮชแท็กไททันกัปตันนะครับ อี พี หก แกโม guys love you I love you too อีกห้านาทีนะครับ ผมไม่มีสามีนะครับผมไม่มีสามี I have only one uncle. I'm not have husband, okay? <laughs> อยากเห็นใส่ชุดชินจังครับ เอ่อเดี๋ยวถ้าอาบน้ำเสร็จก็ได้เห็นแล้วครับแต่ว่า เขินนะอย่าแซวเยอะ แต่ท่านหล่อเวอร์วิว่าไปนะครับ โดนล้อแล้วตอนอยู่ในกองถ่ายอ่ะ ไม่ได้แค่ฉายาไททันนะครับ มีหลายฉายาเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอซีรีส์เอ้ยรอตอนที่หก on air นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าผมโดนล้อว่าอะไรบ้างโอเคนะ พีหกจะมีใครงอนกัปตันอีกไหมอืมผมว่าผมน่าจะงอนตัวเองแล้ว อี พี หก กัปตันกับวอวใครดื้อกว่ากัน ผมว่าวอวน่าจะดื้อกว่านะครับ ไม่เชื่อถามพี่ชีวินได้นะ โอลา ยุง อยากจีบพี่ต้องผ่านอะไรบ้างคะ ผ่านลุงครับ <laughs> โอ้โห ยอมโดนกินเลยเหรอครับ โอ้โหทั้งดื้อและขี้งอนเลยไหม อันนี้ก็ไม่รู้ครับ อันนี้ต้องถามคนอื่นนะ วันนี้ว่าวองอนลงโบหรือยัง งอนไปแล้วครับ เขาลง ลงรูปอาหารน่ะ ตอนที่ผมออกกำลังกายอยู่ เขาลงในทวิตอ่ะ แล้วเขาบอกว่าแดกคนนอนดึก นั่นแหละผมออกกำลังกายอยู่ผมงอนเลย ลงอะไรเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องผมไม่เห็นด้วย What's your favorite anime? อืม Jujutsu Kaisen and um, Mashle สวัสดีฉันเกิดในสองศูนย์ศูนย์เก้าฉันเรียกอะไร เรียกว่าพี่กัปตัน I love you for people from Latin America. Big heart. Hello Brazil. ดีใจอะมีไลฟ์ทัน <laughs> ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าพูดเก่ง พูดจีนเก่งจนชอบ <laughs> ขอบคุณครับ แต่ว่าผมก็บางทีก็นึกคำไม่ออก <laughs> ก็แอบเขินบ้างเวลาพูด เจ เจ เค versus Dragon Ball ชอบ อืม ต้องต้องหยิบมาเทียบนะครับ นี่ผมมีของสะสมอยู่ จริงมันเลือกไม่ได้ครับทุกคน มันเลือกไม่ได้อ่ะ ทุกคนผมชอบทั้งสองเรื่องเลยอ่ะ เนี่ย เออเราอยู่กับโกคูนะครับ เนี่ยทุกคนผมชอบทั้งสองเรื่องเลย ก็จะมีของสะสม เย่ วางที่เดิมนะครับ แข่งเป็นอินุมากิไปหาเลย อ่าอีกสองนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วนะ ว่าแต่ว่าชอบตัวไหนในจูจูตสึไคเซ็นสุด อืม ถ้าชอบสุดก็จะเป็นโกโจครับ นี่นี่นี่โกโจโกโจอย่างนี้นะครับ ชอบโกโจซาโตรุนะครับ อืม ชิง แต่ว่าถ้าถ้าลองลงมาก็ชอบพระเอกครับ ชอบยูจิ บ๊ายบาย <laughs> วอวอน่ารัก วันนี้มาอวดของเล่นนะครับ <laughs> เขินนะเนี่ย จริงๆ Playboy Playboy ดีตรงที่ออนวันพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ จูจูสึไคเซ็นก็ฉายต่อจากนั้นก็คือดูสองเรื่องติดกันเลยนะครับมันเป็นวันที่ดีมาก นี่ดูอนิเมะ กับซีรีส์ตัวเองนะครับติดกันเลย เราเล่นเซเลอร์มูนว้าย ผมไม่มีอ่ะ อยากได้อ่ะ ไว้มาแกะกล่องบ้างสิได้ครับเดี๋ยวทำคลิป unbox ในสักวันหนึ่ง รอซื้อเพิ่มก่อนนะครับ เพราะว่าสะสมเป็นพวก Figma ซะด้วย ฟิก Figma ผมไม่ได้เก็บเลยแต่ว่าผมจะเก็บเป็นงานมันจะชื่อว่า เอช เอช Figuarts นะครับของบันไดอ่าดูกล่องคร่าวๆนะครับอยู่ในช่วงอวดของเล่นนะครับก่อนไปอาบน้ำ นะครับอย่างอันนี้ เป็นของบันไดนะครับผมรู้สึกว่าผมจะชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่า จุดขยับมันแน่นกว่า ผมชอบแค่นี้แหละ Come to Brazil baby someday I want to go to Brazil. Yeah, I can't wait to watch Playboy this Thursday. Me too. สู้ชินจังไม่ไหม อุ๊ย หมดเวลาแล้ว สะสมหล่อใช่ครับ มีเยอะเลยบนชั้นแต่ว่าไม่ให้ดูหรอกเขิน ดีสุดคือสอบมาดู Playboy ต่อเลือดสุด ถือว่าเป็นรางวัลในการสอบนะครับ ของมันนะ อุ๊ย เข็มขัดคาเมนไรเดอร์เหรอ <laughs> เฮนชินเอ้ยผมก็อยากได้นะ เจ๋งครับ เจ๋ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ um it's time to go to take a shower guys. 要去洗澡了อืมบ๊ายบายนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ บ๊ายบาย guys. Do you like Brazil? Sure, I love Brazil. Bye bye. Good night guys. See you at episode six. Bye bye.